สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ต๊ะชนบทมาแล้วจ้า มาดูกัน นี่วันนี้พี่หมื่นตัดหญ้านะคะ อยู่ทางไหน โอ้ย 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 ทับทิมยาย ทับทิมยาย ไปดู ทับทิมยาย โอ้ย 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 เกือบ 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 โอ้ย เกือบไปแล้ว ทับทิมยาย เอ้ย เกือบไปแล้ว เนี่ย แถวนี้ไม่มีแล้ว ราสเบอร์รี่ พี่หมื่นเอาไปหมดแล้ว แหม ไอ้ที่อยากให้ตัดนะ ไม่ตัดเลยเนี่ย ไอ้ที่อยากให้ตัด วันนี้ยายสั่งอยู่ ยายสั่งเขาบอกว่า นี่ ตัดแค่มาถึงไอ้ต้นนี้ก็พอนะ เนี่ย สั่งเขาไว้ ตัดมาถึงต้นนี้ก็พอนะ คือแถวนี้ยายเอาโบตันมาปลูก แกตัดไปถึงนู่น เนี่ย วันก่อนถึงดอกไอ้นี่ นี่ <laughs> ถึงนี่ ดอกสีม่วงๆ นะ เดี๋ยวยายจะมาเกี่ยวนี่ จะมาเกี่ยวออก เห็นไหม ดอกไม้เริ่ม โบตันที่ยายขยายมาทีหลังนี่ วันก่อนแกตัดลงไป ไปหมดนะ ยายก็เลยสั่งไว้ <laughs> ยายเลยสั่งว่านี่ ถึงนี่พอนะ วันนี้นี่ <laughs> ถึงต้นไม้พอ เดี๋ยวยายมาเกี่ยวเอาด้านล่าง ข้างหน้า ข้างหน้าในสวนเสร็จแล้ว ในสวนผักนะ เสร็จ เอ๊ะ เสร็จหรือยังนะ เสร็จแล้ว อ๋อ ยัง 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 ยังเหลืออยู่ตรงหอม แต่ก็ยังไม่นั่นเท่าไหร่หรอก ดูดิ อุ้ย นี่เสียดายนี่ ดอกป๊อปปี้นี่ นี่ เต็มเลยแถวนี้นี่ จริงๆ ยายอยากเอาดอกสีขาวๆ มาปลูกเสริมแถวนี้ แต่ว่าฝนมันไม่ตก ถ้าฝนตกนะ เอามาขุดๆ ถมๆ ไว้ โอ้ย สวยงาม แต่ฝนมันไม่ตก ไอ้หนุ่ม ดอกสุนัขจิ้งจอก แม่เดี๋ยวยายจะเอามาขยายไว้แถวนี้ ขยายไว้น่าเสียดายนะ ปลูกไว้ ถ้าปลูกแล้วปลูกเลย เหมือนดอกอันนี้มันก็น่าปลูกหรอกเนาะ เนี่ย เหมือนดอกโบตัน เหมือนดอกอันนี้ แต่เรามาปลูกไว้แล้วหนูมันกินรากนะ น่าเสียดายเนาะเพื่อนๆ นี่ โบตันอันดับแรกนะ นี่พอตัดหญ้าออกไปมันก็สวยงาม <laughs> วันนี้มีคอมเมนต์หนึ่งมาอีก มีคอมเมนต์หนึ่งมาอีก โอ้ยเนาะ บอกว่าบางคนก็ถ้าดูประจำก็จะได้ยินยายพูดประจำเนาะ บอกว่านี่ บอกเสียดายดอกไม้จัง น่าจะถอนหญ้า ใส่ปุ๋ย ให้มันสวยๆ รกจังอะไรอย่างเงี้ย มีคนคอมเมนต์มา อุ้ย คนเราบางทีก็ได้แต่พูดเนาะ ถ้ามาทำเองแล้วจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ถ้ามาทำเองเนาะ สวนมันใช่ที่ไร่หนึ่งเนาะ <laughs> มันไม่ใช่ไร่หนึ่ง นี่ อันนี้ <laughs> เฮ้ย สวยเนาะ นี่ สวยไหม โอ้ย ยายมองไม่เห็นหรอก มันสะท้อน สะท้อนแดด อันนี้สีแดงแจ๊ดเลย แดงแจ๊ด <laughs> ไม่แดงแจ๊ดหรอก แดงชมพูชมพูยังไงไม่รู้นะ อันนี้จะออกชมพูนี่ แถวนี้ แต่ว่ายังไม่ออกดอกนะคะ อันนี้ไหนละพี่หมื่นตัดหญ้าไปถึงไหน จม โอ้ องุ่น เดี๋ยว ยายไม่รู้ว่าจะตัดทิ้งหรือเปล่านะ เดี๋ยวทำอย่างอื่นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาตกแต่งกิ่งองุ่นกัน นี่มันบานนานเนาะ เนี่ย ดอกนี้บานนานมากเลย นี่ อันนี้เริ่มมาแล้วนี่ เฮ้ย เดี๋ยวอีกไม่นานก็พรวดพราดพรึบ เนี่ย อันนี้นานมากเลยดอกนี้เนาะ ดูดิ บานนานนาน เดี๋ยวยายถ่ายให้ดูนิดนึง เดี๋ยวยายจะไปเกี่ยว ก็ที่เดิมๆ นะคะ เนี่ย อย่างดอกกุหลาบเนี่ยเพื่อนๆ ยายเชื่อไหม ยายไม่ค่อยชอบดอกกุหลาบ <laughs> ไม่ค่อยชอบเพราะอะไร มันมีหนาม แล้วก็ยายไม่ค่อยได้ดูแลใส่ปุ๋ยอะไรนะ ปลูกๆ ทิ้งๆ ขว้างๆ นะ เห็นไหม มันมีหนาม มันทำความสะอาดยาก ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าดอกมันชอบอยู่ ไอ้คือชอบแบบว่าชอบปลูกนะ ไม่ค่อยชอบ <laughs> ปลูกนะไม่ค่อยชอบ แต่ดอกมันชอบอยู่ ดอกมันนะ <laughs> คือดอกมันไม่ใช่เป็นพุ่มเป็นพุ่มอย่างเงี้ย เป็นพุ่มเป็นพุ่มอย่างงี้ ชอบแบบพุ่มๆ อย่างงี้นะ ดอกกุหลาบมันตรงโน้นทีตรงนี้ที โบตั๋นนี่ร่วงเร็วมากเลยเพื่อนๆ ร่วงเร็วๆ เนี่ย ปีนี้ไอ้ตัวนี้ยายจะขยาย ขยายแน่นอนเลย ไปดูสุนัขจิ้งจอกก่อนว่าเขา <laughs> บานถึงไหนแล้ว นี่สีม่วง สีม่วงนี่บานเต็มที่แล้วก็สวยนะคะ อ๋อ อันนู้นอะไร อันนี้นะม่วง อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ฟ้าเหรอ อันนี้แหละม่วงเนาะ อะไรล่ะเพื่อนๆ ม่วงหรือฟ้าอย่างนี้ โอ้ ยายก็ไม่รู้ แล้วอันนี้ล่ะ <laughs> อันนี้อะไร ฮะ อันไหนม่วงกันแน่ล่ะ สี ไม่รู้ละ คิดเอาเองเด้อ อุ๊ย ยายยังไม่ได้ใส่เสื้อ หนาวอยู่ <laughs> ยังไม่ได้ใส่เสื้อ ยังไม่ได้ใส่เสื้อทับอีกตัวหนึ่ง เริ่มมาแล้ว ดูดิเขาชอบอยู่ตรงที่แห้งแล้งนะเขาชอบอยู่ตรงที่แห้งแล้งนะตรงนี้นะแล้งแล้ง ดูดิแถวนี้นะมันแล้งมากเลยนะแต่เขาก็ยังรอดอยู่ทุกปีทุกปี นี่เดี๋ยวรอให้เขา บานก่อนบานก่อน สีขาวยังอยู่หรือเปล่าเนาะสีขาว ยายว่าจะเก็บเม็ด ลืมทุกทีเลยสีขาวไม่ใช่จะสูญพันธุ์เลยบ่ มีสีชมพูสีม่วงสีขาว สีเหลืองยายยังไม่มีในสวน สีเหลือง ไปเกี่ยวหญ้ากันต่อ เนี่ยส่วนไอ้ นั่นก็ร่วงหมดแล้ว หิมะปั่นเหลืออยู่อันนี้ ยังอยู่สวย เห็นไหม <laughs> ตัดเวลาตัดมันก็สวยอยู่นะเพื่อนๆเห็นไหม แถวนี้แฟนยายเห็นไหมแกไม่ตัดมันมีดอกไม้อยู่เนาะ เนี่ยดอกผีเสื้อ ปีนี้ไม่ค่อยมีดอกผีเสื้อ เวลาเกี่ยวมันไม่เสมอมันตัด ตัดยังไงมันก็เสมอเรียบ สวย เนี่ยนี่เริ่มจะบานเลยอันนี้ก็หอมหอมดอกเนี่ย นี่ไงมาแล้วนี่ หอมมากเลย อู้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 นี่นี่นี่ มาเจออุ้ยใหญ่อุตส่าห์ใส่นั่นไว้นี่ โดนไปเสียแล้ว เนี่ยดอกเนี่ยในสวนเยอะแยะเลย ยายว่าจะขุดมาปลูก รอบ แถวๆนี้แต่ว่า ฝนมันไม่ตกนะเพื่อนๆถ้าฝนตกนะมันจะ แบบว่ามันจะสวยเนาะเนี่ยมาปลูกไว้ขอบๆแถวนี้นะ ฝนมันไม่ตกมันไม่รอด เนาะ เงียบสงบดีจังเลยเนาะ ข้างบนมันอุ่นเห็นไหมเพื่อนๆใบองุ่นเลยขึ้นมาไวแถวนี้มันไม่ค่อยอุ่นมันยังหนาวอยู่มันก็เลยขึ้นช้า เสียดายด้วยนี่ เป็นยังไงเนาะ รออีกหน่อยยายจะมาตัดดูรออีกหน่อยว่าเขาจะเป็นยังไง จะตัดออกตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะฟื้นหรือเปล่าตัวนี้น่ะ ก็เลยต้องรอหน่อยเนาะ ไปแค่นี้แหละ เห็นกำแพงบ้านยายยัง กำแพงเห็นไหมเริ่มสวยแล้วอยู่ในแดดสบายดีเนาะแต่ว่าอยู่ในร่มหนาวเชอรี่โอ้เชอรี่ดำปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะไม่ค่อยดกเหมือนปีที่แล้วโตไวเนาะเพื่อนเนาะไวเนาะแป๊บเดียวเองไม่ค่อยดกปีที่แล้วดกมากเลยนี่ปีนี้ไม่ค่อยดกข้างบนก็ไม่ค่อยมีเลยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกปีที่แล้วมีเยอะก็ไม่ได้เก็บกินหมดเลยไปมาให้ดูสวนผักหน่อยนี่นะคะสวนผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเย็นนี้ต้องมารดน้ำผักนะยายเมื่อวานทำความสะอาดเสร็จแล้วยายไม่รดคืออยากรอเอาไว้ให้หญ้าไหนที่เราถอนออกที่เราขุดๆน่ะคืออยากให้เขาตายก่อนถ้าเรารดน้ำเขาไม่ตายยายจะมาถ่ายให้ดูตรงที่ยายทำคืนครั้งสุดท้ายแล้วก็ฝนตกลงมาใส่เนี่ยแถวเนี้ยเหมือนไม่ได้ทำเลยเห็นไหมเนี่ยช่องนี้แหละเนี่ยทำเสร็จแล้วทำตอนกลางวันตอนกลางคืนมาฝนตกมาเนี่ยเขาก็เลยไม่ตายเนี่ยอันนี้ทำทีหลังเห็นไหมเอ้าหน่อไม้ฝรั่งยาวอีกแล้วนี่นะเพื่อนๆนี่ไงตรงนี้ยังไม่เสร็จเมื่อวานทำได้แค่นี้นี่เดี๋ยวต่อไปตรงที่หอมเหลือแค่นี้แหละนี่แต่ว่าเดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้าข้างนอกก่อนข้าวโพดยายเด็ดสมอเร่เลยดูก่อนถ้ายายได้ไปข้างนอกยายจะมาจะซื้อเมล็ดมาอีกมันจริงๆมันก็หมดหน้าปลูกแล้วนะ นี่อากาศเริ่มอุ่นหน่อไม้ฝรั่งเริ่ม เดี๋ยวยายขอตัดคนเดียวนะ เนี่ยมันมีนิดเดียวเองไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวยายจะตัดไปแช่ไว้ เอาไว้เดี๋ยวมันก็ยาว เนาะไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ คิดถึงคิดถึงคิดถึง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยายก็ไม่มีอะไรหรอกนี่แหละวันวันหนึ่งก็อย่างนี้แหละ <laughs> พา FC เข้าชมสวน